ตรวจหวยหวยหาหน่อยประจํางมื่วันที่11ตุลาคม2564ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยวันนี้นะครับกราบสวัสดีครับสวัสดีแฟนคขับ f c เก่าและ f c ใหม่ที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิง่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารให,ใหม่ๆจากผมบ๊อบบี้สารดีนะครับ